ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບ່າວລີຮອດທ່າແຂກແລ້ວບັດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສະບາຍດີກັນລອບຄ່ຳ ບໍ່ແມ່ນລອບຄ່ຳ ທີ່ລອບມືດ. ຕອນນີ້ເປັນເວລາ 2 ທຸ່ມເນາະ ບ່າວລີເຖິງແຂວງຄຳມ່ວນ ແຂວງຄຳມ່ວນ ທ່າແຂກທີ່ເພິ່ນຂາຍອາຫານ ຂາຍໜັງເຄັມ ຂາຍອີ່ຫຍັງທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ພີ່ນ້ອງ ມີເບິດເລີຍ. ເຈົ້າ ສະບາຍດີ ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ <laughs> ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ໂທ້ ຂະໜົມ ເພິ່ນເອີ້ນຂະໜົມຫຍັງອັນນີ້ຫັ້ນ?
ຂະໜົມເຂົ້າໂປ່ງບໍ?
ຂະໜົມເຂົ້າໂປ່ງ.
ຕະກຽບ.
ໂອ້
ອັນນີ້ເຜັດເດ້ ເປັນ
ໂດຍ
ຂາຍຄືດຽວກັນ.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເທົ່າໃດນະ?
ຖົງ 7,000 ສາມຖົງ 20
ສາມຖົງ 20.
ສາມຖົງ 20. ໂດຍ ໂອ້ ມີຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງ. ເອົາຫຍັງເຮົາບັດນີ້?
ອັນນີ້ພວກເມືອຍ່າງກິນ ທອດກິນນະ.
ບໍ່ ຄືຊິຍາກແທ້.
ເປັນໜັງ
ເປັນໜັງບໍ່? ລອງເບິ່ງດູ. ມັນ ອັນນີ້ <laughs> ຄື
ບໍ່ເຄີຍກິນ.
ເພິ່ນເອີ້ນຫຍັງກໍ ໝ່ຳບໍ່? ໂດຍ ຂໍອະນຸຍາດຖ່າຍຄລິບແດ່ເດີເຈົ້າ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ່າຍລົດບໍ່? <laughs> ຖ່າຍໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ເພິ່ນເອີ້ນຕະຫຼາດຫຍັງກໍເຈົ້າ ອັນນີ້ຮະ?
ຕະຫຼາດບໍ່?
ເປັນຕະຫຼາດບໍ່ ຫຼືເປັນແນວໃດ?
ຮ້ານຂາຍ
ເປັນຮ້ານຂາຍຮິມທາງ. ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທ່າແຂກແລ້ວນີ້ເນາະເຈົ້າເນາະ. ແມ່ນ ຢູ່ທ່າແຂກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮະ?
ເຫຼົ້າໂທ
ໄຫ ເຫຼົ້າໄຫ. ອໍ ໄຫເທົ່າໃດອັນນະເຈົ້າ?
ໃຫຍ່ລະ 90.
ງາມແດ່ເນາະ ປ່ອງລ່ອງຢູ່ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫຼົ້າໄຫວ່າຊັ້ນ. ເອົາແລ້ວ ເອົາເມືອຝາກ ເອົາເທົ່າໃດ? ເອົາເມືອຝາກທາງບ້ານເພິ່ນຫັ້ນນະ. ເອົາຈັກ 200,000 ກໍໄດ້. ໂຕນີ້ຫັ້ນນະ.
ມັດລະ 10 ເນາະ.
ແມ່ນ ເອົາ ມີໝົດ.
ຫົກມັດ 50.
ຫົກມັດ 50 ບໍ່?
ແມ່ນ.
ຄືມັນ ແມ່ນ ມັນຢາກເບິ່ງເດີ ມັນມີໝົດເດີ. ແມ່ນ. ໂອ້ ມີເບິດເລີຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂະໜົມ ຈັກຝັ່ງໄທເພິ່ນເອີ້ນແນວໃດອັນນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂະໜົມເຂົ້າກຽບບໍ່? ເຂົ້າໂຄບ.
ຕົວໃຫຍ່ລະເຂົ້າກຽບ.
ອໍ ອັນນີ້ບ້ານເຮົາເອີ້ນເຂົ້າໂຄບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້
ແຖມບໍ່?
ຮະ?
ເພິ່ນມີແຖມ.
ໂດຍ ອັນນີ້ລະສາເພິ່ນເອີ້ນຫຍັງອັນນີ້ເຈົ້າ?
ໝ່ຳເປັນຊີ້ນງົວ.
ໝ່ຳຊີ້ນງົວ. ຕົວນີ້ໝ່ຳຊີ້ນໝູແມ່ນບໍ່?
ງົວ ຄືກັນ.
<laughs>
ອັນນີ້ເປັນຕົວໃໝ່.
ອໍ
ຕົວໃໝ່ມັນສີແດງ.
ໂດຍ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂາຍອັນເທົ່າໃດ?
ພວກ 50 อันนี้เก็บ
คือปีกเนาะ
คือปิง <laughs> ว้าวไปจักก็ได้
เอายังอีกบ่
จักแล้วเอาของข้าวโคนมข้าวโขบบ่หรือแนวใดบ่ลีบ่ปานใดเด้คันซื้อมาฝากเพิ่นก็
แม่นซื้อเมื่อ
เออ
ตัวเจ้าของ
บ่ลีนี่บ่ค่อยมักกินปานใด
ใช่
ซื้อมาฝาก คนทางบ้านและผู้เฒ่าตานายเพิ่นโดยนัก
หนังแห้งได้ทอดกรอบ
บ่ปาน มัน
มันหยาบบ่
อ๋อ
ถามผู้เราขายพู้นแหล้ว
ทอดเด้เขาตัดเป็นท่อนท่อนหลาเขาแบบ
บ่เอาก็อย่าเอาแต่ขนมมาละ
พอแล้วเนาะ
แม่
โอเคบ่ เอาบ่
คันอยากสิเอาก็เอาข้าวโคบคันอยาก เพิ่นมีคนมักกินอยู่บ่
คือจะบ่ให้ สอง
อันนั้นขายได้แหละเจ้าข้าวโคบฮะ
สามอันเศร้า
สามอัน20โอ้เอาเจ้า
แปดอัน50 อะไร
เอาหกอันก็ได้เจ้าเอาผสมกันเด้อ
บริ แปดอัน50เด้
ฮะ
แปดอัน50
8 อัน 50
เออเจ้าก็เอาห่อน50
เออฮะเออเฮาก็เอา50ซะปนกันเด้อเจ้า พิลึกอีหลีเพิ่น อันนี้เปิดตลอดบ่เจ้า24ชั่วโมงบ่
โดย
อ๋อเจ้าเจ้า
อันนี้คือแห้ง
เพอแห้งเนาะโดย โอ้มีสุดผู้ใดพี่น้องเอ้ย เนาะทางพี่น้องก็อาจจะเห็นกันบ้างแล้วในทางช่อง ทางทีมงานเฮาเนาะทางบ่าเชียงหลายๆคนมันก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่เนาะแต่อันนี้บาลีมา เป็นเวลากลางคืนพี่น้องเอ้ย
150,000
150,000
โดย
มีเงินอยู่บ่ละบัดนี้เบิ่ง
มีอยู่ 50
เบิ่งกันนะ สบายดีเนาะพี่น้องเบิ่งเงินก่อน ยังเงินใบน้อยๆนะพี่น้องใบน้อยได้นี่ ได้อยู่ได้อยู่เจ้าได้อยู่
ได้อยู่บ่
นี่หนัง
50บ่เอา50ไหม
เฟอร์ในถุงเท่าไหร่นะ
เงินใบน้อย เดี๋ยวมันเฮีย
เดี๋ยวนี้แม่นนะ
เข้ากระเป๋า เออเจ้า
หนังก็ซื้อมาซื้อก็บ่ได้กินดอก
โดย มา
ไม่ได้กินดิ
น้ำเขาบ่ได้
ฮะ
อ๋อหนังก็ซื้อมาต้อนเขาซื้อกินกันบ่ได้
โอ้
มันแข็ง
เอาอย่างนี้ครับวันนี้พ่อแค่นี้บ่
พอแล้ว
มันมีแค่นี้บ่ มีแต่นางนั่นแหละ
อ๋อมัน
แม่นมันก็มีแต่หนังกับเฟอร์นี่แหละ
ขายคือกันเบิดเลยบ่เจ้านี่แต่ละห้าน
กัน
แบบอ๋อแบบเดียวกันเลย โอ
เดี๋ยวเอาอีกว่า50ขนมนะ
้
ปูปลานะบ่
ไล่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 กันไปคือกันเลยพี่น้องเอ้ย
แบบนี้จะเป็นร้านเดียวกันคือกันหมดเลยเป็น
แบบเดียวกันเบิดเลยเนาะ
บ่อนขายของฝาก
อ๋อ
เอกลักษณ์ประจำแขวงคำม่วนคือขนมฝากข้าวโพดเนาะ
อันนี้ทาเค้กนะเนาะเจ้าเนาะ
แม่นท่าแขกแขวงคำม่วน
ทาเค้ก
จุดนี้แหละคือเปิดตลอด24ชั่วโมงแหละ
โอ
ขายแบบเดียวเบิด้เลยสิบ่มีหยังมีแต่แบบเดียวเบิด
มีแต่แบบนี้
แม่น
ไปห้างใดก็แบบนี้พี่น้องเอ้ย
แบบนี้ไปเลย
ขึ้นเหนือล่องใต้ก็มาแวะได้พี่น้องเอ้ย
แม่นเปิดตลอด24
ເປັນໝູ່ບ້ານບໍ່ເຈົ້າ? ເພິ່ນເອີ້ນບ້ານຫຍັງອັນນີ້?
ບ້ານໂພນສະອາດ.
ບ້ານໂພນສະອາດ.
ແມ່ນ ຫຼັກ 4.
ໂດຍ.
ກາຍນີ້ໄປໜ້ອຍໜຶ່ງຈະເປັນຄິວລົດເມ ປະມານຫຼັກໜຶ່ງຕົວນີ້.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ຖ້າລົງໄປນີ້ເປັນຄິວລົດເມທ່າແຂກບໍ່?
ແມ່ນ.
ອໍ ຖ້າເຮົາລົງມາຈາກວຽງກໍມັນຊິຢູ່ຊ້າຍມື ຖ້າຂຶ້ນໄປວຽງກໍຢູ່ຂວາມື ແມ່ນເລີຍເນາະ. ທາງນີ້
ມີແຕ່ຈຸດດຽວນີ້
ຈຸດດຽວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເປີດຕະຫຼອດ 24 ຊົ່ວໂມງ.
ໂດຍ ຮູ້ທາງລຸງເຮີມມັນຮອດ ທາງເຂົາບໍ່ຈັນນະແມ່.
ອໍ ວ່າຮອດໄດ້ແລ້ວນະ.
ຈັກຈະຮອດໃສ.
<laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຈັກໄປທາງໃດ
ກໍຈັ່ງວ່າ ດຽວ
ໄປແຕ່ປາກເຊບໍ່?
ເຮົາຊິເມືອສະຫວັນພຸ້ນແຫຼະເຈົ້າ.
ໂອ້ ໄກປານໃດ.
ເຮົາຊິເດີນທາງລົງສະຫວັນພຸ້ນແຫຼະ. <laughs> ຫັນເອົາມາເພີ່ມອີກແຫຼະ. <laughs> ໂດຍ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຂະໜົມ ຂະໜົມປານແມ່ນແບບດຽວກັນເບິດເລີຍ ແຕ່ລະຮ້ານ ແຕ່ລະຮ້ານ ແຕ່ລະ
ປ່ຽນເປັນມື້ມາສົ່ງ ແຕ່ກ່ອນເລີຍຄົນເຮັດຂະໜົມປານມື້ໜຶ່ງເປັນ 10 ຄົນ.
ໂອ້
ເຮັດມາສົ່ງແຕ່ຊຽງຫວາງ ເມືອງໜອງບົກ.
ເຈົ້າ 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 ເຈົ້າ.
ສຳລັບມັນກໍຊິເປັນຄົນຫວຽດ ຄົນຫວຽດນາມ ຄົນຍວນທີ່ວ່າຢູ່ໜອງບົກ. ເພິ່ນເຮັດມາສົ່ງ.
ໂດຍ.
ປົກກະຕິມື້ໜຶ່ງເຈັດແປດຄົນ ຫຼື 10 ຄົນ ແຕ່ດຽວນີ້ທາງອັນລັດເພິ່ນໃຫ້ເຮັດມື້ລະສອງຄົນ.
ໂດຍ.
ປ່ຽນມື້ກັນມາ.
ເຈົ້າ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ລະຮ້ານກໍຄືກັນເບິດ ເພາະວ່າຂະໜົມສອງເຈົ້າເທົ່ານັ້ນ.
ແບບດຽວກັນເບິດເລີຍ. ໂອ້
ແລ້ວກໍມີສອງເຈົ້າເທົ່ານັ້ນມາສົ່ງ ບໍ່ມີຄົນ.
ໂດຍ ໄປຂາຍດີໆແລ້ວເຈົ້າເດີ ໄປເດີນທາງກ່ອນບັດນີ້ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດີນທາງຕໍ່ບັດນີ້ ໂດຍເບິ່ງລົດເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ສະບາຍດີກັນເນາະ ເປັນຄລິບສັ້ນໆຕອນກາງຄືນເນາະ ບ່າວລີຖ່າຍໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂໍໂຕເດີນທາງກ່ອນບັດນີ້ ສະບາຍດີ. ໂດຍ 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 ເຈົ້າ <laughs> ໄປເດີນທາງຕໍ່ເຮົາບັດນີ້ເນາະ.
ກິນຂະໜົມເຂົ້າໂກກເຂົ້າກຽບ.
ເອົາ ຊື້ແລ້ວບໍ່ແມ່ນບໍ່? ຕົວໃດຢາກບໍ່?
ຄືຊິແຊບແທ້
ມັນຈືດໆນະ
ຈືດໆບໍ່? ອັນແລ້ວແຕ່ຄົນມັກເດ້ແຫຼະ.
ລອງເບິ່ງຊື່
ຫຼືແນວໃດຢາກກໍເອົາ ຊິເປັນຫຍັງ? <laughs> ຫາ ຍັງຈົບບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຍັງຢາກຢູ່. ໂດຍ ໂດຍ ເອົາລອງເບິ່ງຖົງໜຶ່ງກໍໄດ້.
เอานี่เพิ่มอีกถุงหนึ่งเจ้า
ถูกเลย
กะจังว่า บ่เกิน10,000
ได้นะ
10,000เลยหลี
เอาว่าไง
ขอเพิ่มถุงหนึ่ง
พุ่นนะเขาเฮ็ดอันนั้นเนาะกินนะ
โดย
ข้าวเกรียบปากหม้อ
อันนี้มันเป็นแห้งๆ เนาะ
แม่นๆ
อ๋อ แบบตัวนี้แบบคางกระต่ายใหญ่ตัวนี้พี่น้องเอ้ย
เนาะ มันเลย
เจ้า
ดีเนาะ
บ่เลี้ยง อันนี้บ่ดีอยู่ เคี้ยวยาก ไอ้เคี้ยวยากพี่น้องเอ้ย
แค่ไข่อันไข่ด้านเขายังเฮ็ดรุดเลย
โดย คักอันนี้ให้เพิ่นนี่
คักเลยนี่มี
<laughs> เจ้า อ๋อ อันนี้เป็น 10,000 เนาะ โดย 20 บาทพี่น้องเอ้ย ป้าๆ ขึ้นรถ ขึ้นรถบัดนี้ เมือแท้ๆ บัดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันสิเดิกเนาะ เพื่อเฮาสิฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ย เอาเนาะ เอา สำหรับการเดินทางขอบบุญขอบคุณเนาะ เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวลีขอตัวเดินทางก่อน สบายดีเด้อเบิดสู่ผู้สู่คนระหว่างเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ โดย